สมควรแล้วล่ะ
ไป รับแขก
คนไหน
คนนู้น
ไปครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห เดินไม่จะบัวปูนเปล่า
นี่คนหรือผีพุ่งใต้เนี่ย โอ้โหตกใจหมดเลย ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เอ้ยน่าเกลียด
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สาว
เฮ้ย
น่าเกลียด
ไปนี่ ไปเร็ว ทำอะไรของมึงนะ
นี่เลย
เฮ้ยไอ้น่าเกลียด มึงทำอะไร
กูคันน่ะ
อันไม่เอาข้างในหรอก
ได้เหรอ
เออ ไม่ได้มึงตกกระโปรงแล้วกับกูให้มึงเข้าไปกับข้างหลังด้วย
ไม่รู้เรื่องเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคนนี้สูงยาวเขาดีไปด้วย เชิญเลยผู้บุกบัญชาเราอยู่ด้านในครับ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ไปเร็ว
บ้านเลย มึงไอ้ตัวดูดพึ่ง